ใครว่า รอยยิ้มไม่มีมูลค่า รอยยิ้มจากการให้มีมูลค่าสูงสุด เป็นเวลากว่า แปด ปีแล้วนะครับ ที่ทางสภากาชาดไทย ร่วมกับ ยูเมะพลัส ได้จัดกิจกรรม umaypluspayitforward เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ซึ่งกิจกรรมนี้ได้ส่งมอบเงินไปแล้ว หกสิบห้า ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือโครงการต่างๆ และหนึ่งในโครงการนี้ ก็คือโครงการแก้ไข ความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ทางผมก็ได้ไป พบ เด็กสองคน ซึ่งในอดีตเนี่ยเด็กสองคนนี้เมื่อเขาเกิดมาเนี่ยเขายิ้มไม่ได้ และวันนี้เขายิ้มได้ เขาสามารถที่จะไป เรียนหนังสือได้ เขาไปที่โรงเรียนเขาก็ไม่โดนล้อ และวันนี้เนี่ยเขาสามารถจะเข้าไปอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและก็มีความภูมิใจได้ ในโอกาสนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคนไทยทุกๆคน และ Umayplus ที่ทำให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมา และหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้บริษัทเอกชน มาร่วมแบ่งปันให้กับสังคมให้มากขึ้น และก็ขอขอบคุณจากใจจากทุกๆคนที่สภากาชาดไทยอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วรอยยิ้มจากการเป็นผู้ให้ ซึ่งเป็นภาพในฝันจะเกิดขึ้นในสังคม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่ให้เราเคียงข้างตลอดมา และเราจะดูแลทุกความฝันตลอดไป